สวัสดีครับทุกคนครับ นี่อยู่ข้างใน Congress Center แล้วนะครับกำลังจะเริ่ม session ของโดนัลด์ทรัมป์ ข้างนอกนี่คนยาวมาก ไม่เคยเห็นใครรอคิวเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย นะครับ นี่ข้างหน้านี่คือได้ session ดีมาก ตรงกลางเวทีเลย นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ที่ไทยก็น่าจะประมาณ2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มพอดี ของวันพุธใช่ไหมครับ นี่ข้างนอกนี่ผมมา World Economic Forum 5 ปี ไม่เคยมี session ไหนที่ผู้นำต่อคิวกัน รอเข้าห้องมาฟังเยอะเท่ากับ session ของโดนัลด์ทรัมป์ปีนี้ นะครับเห็นแล้วตกใจเลยแบบยาวล้นออกไปข้างนอกจน โอ้สุดยอด แบบมีแต่ ผู้นำมาฟังใน session นี้อย่างข้างหน้าผมเห็นไหมครับ ก็มีรู้จักไหมครับไมเคิลเดล คนที่สร้างเนี่ยตรงนิ้วผมเห็นไหมครับ คนนี้ก็เป็นคนที่สร้างเดลคอมพิวเตอร์ สวัสดีนะครับ คุณวรวุฒิ น่าจะดูจากประเทศไทยอยู่ตอนนี้นะครับ โอ้ได้ยินไหมครับ ได้ยินกด love หัวใจกันหน่อยหัวใจ ถ้าได้ยินใครได้ยินจากประเทศไทย หรือใครที่ยังอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้ก็เข้ามาดูได้นะครับ ก็บ่าย 2ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับเห็นครั้งที่แล้วมาดูจากฟินแลนด์ก็มีนะครับ มาจากหลายประเทศเลยนะครับที่กำลังจะเริ่ม session ของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเขาอาจจะตัดอินเทอร์เน็ตครับบอกเลยมีรถตัดอินเทอร์เน็ตทั่ว ดาวอสเลยทหารเยอะมากนะครับอาจจะตัดอินเทอร์เน็ตถึง 4 ชั่วโมงเพราะว่า President Trump มาคุณมูทัศยาสวัสดีครับ ดูจากประเทศไทยเลยแบบว่าได้ยินกดหัวใจกันขอบคุณมากเลยครับ น่าจะได้ยินกันแล้ว นะครับ จริงผม ไม่มีทางเข้ามาได้เลยถ้าไม่ได้ใช้นะครับบุญของ minister ของเรานะครับ ก็มีท่านเอกนิตินะครับ นี่มานำทีมไทยแลนด์ตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่ครับ ในเพจที่มีคนรุ่นใหม่
สวัสดีครับ
1.5 ล้านคนนะครับกำลังทยอยเข้ามาดูเรื่อยๆ นะครับดรเอกนิติก็เป็นคนนำนะครับทีมไทยแลนด์มาบุกดาวอสปีนี้ แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งเจอ President ของ World Bank ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ประธาน World Bank
ซึ่งเดี๋ยวเมืองไทยก็
จะเป็นเจ้าภาพปีนี้ครับ ตุลาคม
ที่จัดครั้งแรกในรอบ
35 ปี
35 ปีเลยนะครับเดือนตุลา
ครั้งสุดท้ายปี 91
โอ้ 91 ก็ผม1 ขวบพอดีครับทุกคน <laughs> กลับมาจัดที่ประเทศไทยใหม่ แล้วก็ เมื่อกี้เป็นไอเดียที่ดีมากเลยครับ ดรนิติอยากจะพา World Economic Forum เนี่ยมาจัดร่วมกับ World Bank ด้วยใช่ไหมครับที่
ใช่ครับก็ทาบทามเขาอยู่ครับ ว่าทำให้ประเทศไทยเราให้เขาเห็นว่าประเทศไทยเรากลับมาอยู่ในเรดาร์ของโลก
เป็น
เราสามารถดึงทั้งการเงินการคลังนักลงทุน แล้วก็สตาร์ทอัพด้วย ก็เป็นสตาร์ทอัพของ WEF ชื่อ Uplink เขามีสตาร์ทอัพของ Uplink
อ่า
Web นะครับ ซึ่งเขามีเครือข่ายที่เขาทำการลงทุนหลายอย่างนะครับ ทั้ง Agritech นะครับ Food Tech Health Tech ซึ่ง EduTech ซึ่งผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์ ถ้าเขาได้มาจับมือกับสตาร์ทอัพไทย แล้วเราก็มีเงินกองทุนของ BOI ที่จะช่วย support สำหรับของสตาร์ทอัพไทยนะครับ เพื่อไป match กับเขา
อืมจริงๆจริงๆในทริปนี้เนี่ยดรเอนิติมากับ head ของ BOI ของประเทศไทยด้วยนะครับแต่
ครับ ครับคุณนฤทธิ์
session นี้ โอ้คนเยอะมากจริงๆ ก็เลยให้ minister เข้ากับ White Badge นะครับ White Badge ก็ต่าง entity หนึ่งจะมีแค่หนึ่ง badge เมืองไทยก็มีแค่ 10 บริษัทเองครับที่มี badge นี้นะครับ แล้วก็ข้างๆผมมีท่านเสียศักดิ์ด้วยครับกำลังไลฟ์อยู่นะครับ กับแพลตฟอร์ม 1.5 ล้านคนจากประเทศไทยตอนนี้ก็2ทุ่มนะครับ
ทุกท่านทั้งกรุงเทพนะครับคนไทย
Minister of Foreign Affairs จริงๆ ท่านเสียศักดิ์มา World Economic Forum กี่ปีแล้วครับ
มาหลายปีแล้วครับเป็น10 ปีแล้ว
โอ้น่าจะเป็นคนแรก
เป็นเอกอัครราชทูตอยู่ที่เจนีวา
ๆ
แล้วก็ขึ้นมาดูแลคณะไทยที่มาร่วมประชุมนะครับแล้วตอนหลังก็มาร่วมประชุมเอง
ปีนี้ก็นำเป็นในฐานะ Minister of Foreign Affairs ของประเทศไทยนะครับ ซึ่งหวังว่าจะดึงดูด investment เข้ามาในประเทศไทย
ด้วยครับด้วยแต่มันก็ต้องการให้
มากขึ้น
เสียงของประเทศไทยเนี่ยนะครับ เป็นอะไร ได้มีส่วนร่วม ในการระดมความเห็นเนี่ยคือขณะนี้ ในภาพใหญ่เนี่ยทุกคนเป็นห่วงเรื่องกติกาของโลก
อืม
นะครับแล้วกติกามันถูกบั่นทอนโดยมาตรการต่างๆฝ่ายเดียวโดยเฉพาะจากฝ่ายสหรัฐ
อืม
ทุกคนก็ทำยังไงที่เราจะนำกติกา นะครับกลับคืนมาแต่แน่นอนต้องเป็นกติกาใหม่ไม่ใช่ กติกาที่สร้างกัน สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเพราะโลกมันก็เปลี่ยนแปลงไป นะครับก็เราก็อยากจะเขาเรียกปีนี้เรา เน้นเรื่องของ spirit of dialogue
อืม
spirit เจตนารมณ์ของการหารือพูดคุย นะครับเราก็มาเพื่อจะร่วมใน spirit เนี้ย มีส่วนร่วมใน dialogue ในประเด็นที่ท้าทายโลกนะครับ นอกจากเรื่องประเทศไทยแล้วเนี่ย ผมว่าตรงนี้ที่เราอยากจะให้ประเทศไทย มีบทบาทในเวทีโลก เรามามีส่วนร่วมในการ ทำยังไงให้โลกมันมีความสงบ มีความร่วมมือกันมากขึ้นเราจะได้เจริญก้าวหน้าไปด้วยกันครับ
คนกดไลค์เยอะมากเลยครับตอนนี้โอ้โหคนดูเยอะมากนะ concurrent นะครับ แล้วทั้งสองท่านมีกี่ประชุมครับในทริปนี้ต่อวัน มาตลอดทั้งอาทิตย์เลยไหมครับ อันนี้
ครับ ของผมทั้งอาทิตย์ครับก็จะมีพูดขึ้นเวทีวันพฤหัสเวทีหนึ่งครับ
วันพรุ่งนี้โอ้เป็นกำลัง
เป็นเวทีของอาเซียนครับ
เป็นตัวแทนอาเซียนผู้นำอาเซียน แล้วมี
คุณท็อปน่าจะเข้าด้วยไหม
ครับผมเดี๋ยวผมเข้าไปให้กำลังใจด้วยครับ
ครับครับครับ
<laughs> แล้วมีประชุมกับได้เจอ ผู้นำเยอะไหมครับในทริปนี้ที่
ก็ผมส่วนใหญ่ก็ผมมีเจอกับในด้านสายเศรษฐกิจนะครับ ประธาน World Bank แล้วก็กรรมการผู้จัดการใหญ่ IMF
โอ
แล้วก็เลขาธิการ
้
OECD นะครับแล้วก็เจอ
อ๋อ
Gates Foundation นะครับแล้วก็
อ๋อบิลเกตก็มาครับ
ครับแล้วก็มี พวกนักลงทุนที่เขาลงทุนอยู่ในประเทศไทย Amazon Web Service นะครับ Michael Punke ซึ่งก็เป็นคนเขียนหนังสือเรื่อง The Revenant
อ่า
ซึ่งเขาเป็นไม่น่าเชื่อนะครับ เป็นนักประพันธ์แต่ว่ามา run AWS
โอ
ซึ่ง้ก็แล้วก็มีเรื่อง TikTok นะครับ
ครับ
แล้วก็มีนักลงทุนอีกหลายคนที่สนใจมาลงทุนประเทศไทยครับผมว่าตอนนี้ก็มีโอกาสครับการที่เราเข้ามาอยู่ในเวทีโลกเนี่ยก็มันก็เปิดโอกาสให้เกิดการลงทุน
อืม
ก็พยายามเอาเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยมาให้คนไทย ก็พยายามย้ำเน้นในการมาเพิ่มทักษะให้คนไทย อย่าง TikTok เขาก็พยายามจะให้สนับสนุนให้คนไทยพวกน้องๆนะครับพวก TikToker ทั้งหลาย
อืม
ที่ให้เขามีรายได้ด้วย แล้วก็สามารถที่จะส่งออกไปต่างประเทศได้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่เราร่วมกันหารือการพัฒนาทักษะต่างๆนะครับ
อืมโอ้ขอบคุณมากเลยครับ แล้วท่านเสียศักดิ์ครับปีนี้เจอใครบ้างครับที่มา
ก็เจอรัฐมนตรีต่างประเทศหลายหลายประเทศเหมือนกัน นะครับ แล้วก็มีโอกาสเจอภาคเอกชน
อ่า
ก็วันก่อนเมื่อวานก็เจอรัฐมนตรี การค้าของ เกาหลีใต้
อ่าเกาหลีใต้ครับ
เขาก็สนใจที่จะเพิ่มทุนการค้าการลงทุน เราก็อยากจะเร่งรีบทำ ข้อตกลงเขตการค้าเสรีกับเกาหลีใต้ นะครับ มันจะเป็นกรอบที่เราจะร่วมมือเศรษฐกิจใกล้ชิดยิ่งขึ้น ก็ส่วนเวที คราวนี้ผม พยายามเน้นเวทีที่เกี่ยวกับ online scam
อ๋อ
พวกอาชญากรรมในโลกไซเบอร์ เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ เราให้ความสำคัญตอนนี้
ครับ
เป็นเรื่องที่กระทบต่อความมั่นคง ของไทยของภูมิภาคของโลก นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่เรากำลังมีบทบาทเพราะเราเพิ่งจัดการประชุมระหว่างประเทศเพื่อสร้าง ความเป็นหุ้นส่วนในการต่อต้าน online scam
อืม
ก็เล่าให้เขาฟังว่าเราทำอะไรบ้าง เราเป็นห่วงเพราะอะไรปัญหานี้มันกำลังขยายบานปลายไปยังไงนะครับ ก็คิดว่าก็ดีครับเป็นโอกาสที่ได้ แสดงบทบาทของเราในเรื่องนี้นะครับ
จริงๆพรุ่งนี้มี session พม่าด้วยใช่ไหมครับ
พม่าแต่ผมพอดีต้องกลับก่อน แต่ก็จะมีโอกาสเจอผู้แทนพิเศษของ UN
อ่า
เรื่องว่าด้วยสถานการณ์ในเมียนมาก็จะพูดคุยกัน นะครับ
อืม แล้วก็เห็นเมื่อวานนี้ก็มีดินเนอร์ของไทย Delegates นะครับแล้วก็ไทย Executive ที่คลอสเตอร์ต้องนั่งออกจากดาวอสประมาณ 30 นาที ก็นำโดยท่านเอกนิตินะครับ ได้มาร่วมกันทานดินเนอร์กันเมื่อคืนนี้ เพื่อ สานความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็เป็นทีมไทยแลนด์ที่ทานปกติจะทานกันทุกปีอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ คนไหนมีคำถามอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ วิดีโอนี้นะครับให้กับทุกๆท่านได้รู้จัก World Economic Forum มากขึ้น นะครับ ข้างหน้าผมนี่ก็ ผู้นำหมดเลยนะครับเป็นโซน minister เป็นโซน Public ทิมคุก เห็นไหมครับเห็นข้างหน้าผมเลยตรงๆเลยเห็นทิมคุกไหมครับ คนสร้าง CEO iPhone ตรงเนี่ยครับนิ้วเห็นนิ้วชี้ผมไหมทิมคุก อยู่ตรงข้างหน้า เอาลงไปนั่งแล้วกำลังจะลงไปนั่ง เมื่อกี้เจอไมเคิลเดลคนสร้างคอมพิวเตอร์เดลข้างหน้านี่ก็ iPhone อีกคนหนึ่งบิลเกตส์ก็มานะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็เพิ่งฟัง session เจนเซนหวังดีมากเลยเรื่อง AI ที่เขาแชร์vision วิสัยทัศน์ของ AI ในปีนี้นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งข้างๆผมนะครับ Minister Sun. I'm doing a public live from Thailand right now. 1.5 million followers. And this right now in Thailand is about 8 p.m. Thai time. Minister Sun used to, he's very smart. He went to Harvard Kennedy School, right? And he used to live in Thailand. เคยอยู่ประเทศไทยด้วยนะทุกคน You were the CEO of GM, right? GM.
GE, General Electric.
Oh, General Electric นะครับ CEO อยู่ที่เคยอยู่ที่ประเทศไทยด้วย
1 to 94.
19
90, 1991 to 94.
1991ถึง1994 นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็น Deputy Prime Minister นะครับ ก็ถ้าไม่มีบุญของ Minister ทั้ง 3 ท่านผมคงไม่ได้เข้ามาใน session นี้จริงๆ เพราะว่าคนเยอะมากนะครับแม้แต่คนที่เป็น Member เองเนี่ย ก็ไม่สามารถเข้ามาใน session นี้ได้เพราะว่า โอ้โดนัลด์ทรัมป์ popular จริงๆ เนี่ยข้างหน้าผมอีกคนหนึ่งนี่เจนเซนหวังเนี่ย ข้างหน้าผมเนี่ยเจนเซนหวังใช่ไหมตรงในนิ้วชี้ก่อนชี้นี่นี่นี่เจนเซนหวังอยู่นี่อยู่บนนิ้วผมเห็นไหมแล้วข้างๆเจนเซนหวังก็คือคริสตินลิกานะครับของ Yes, he's live streaming. What? คริสเตียนลิกาดนะครับ ก็เป็นมีเจนเซนหวังอยู่ตรงนี้ครับเจนเซนหวัง แล้วก็เมื่อกี้เห็นคริสตินลิกาดเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมา World Bank IMF Meeting เดือนตุลาคมด้วยนะครับ ก็เป็นเนี่ยครับคนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยคือเป็นคนที่ทุกคนรู้จักหมดเลยนี่มี Governor ของ Central Bank of France อยู่ข้างหน้าผมด้วยนะครับ Senator จาก US shake hand กับทิมคุก แล้วก็เจนเซนหวังของ NVIDIA แล้วก็ IMF Central Bank European Central Bank แล้วนะครับ ตอนนี้คริสตินลิกานั่งกันแถวนั้นหมดเลย ใช่ไง Senator ของ US ปีนี้ US Senator มากันหลายคนนะครับเพราะว่า Larry Fink นะ BlackRock CEO ก็เป็น co-chair ของ World Economic Forum ในปีนี้นะครับนี่ทุกคนที่เห็นในทีวีตอนนี้อยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวฝากทุกคนติดตามครับ ขอบคุณที่มาไลฟ์กันในวันนี้มาทักทายกัน ใครมีคำถามอะไรทิ้งไว้ได้นะครับ หรือ inbox มาได้ เดี๋ยวจะกลับไป summarize insight ที่ผมเรียนรู้มาให้กับทุกคนฟัง แต่ session เจนเซนหวังนี่สนุกมาก เมื่อกี้นี้เพิ่งฟังจบไปจดไว้เยอะเลยนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปภาพรวมให้ทุกคนฟังอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็กำลังจะเริ่มละ session ของโดนัลด์เจทรัมป์นะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวจะกลับไป อัดวิดีโอให้ทุกคนฟังอีกทีหนึ่ง งานนี้อาจจะต้อง ลากันไปก่อนวันนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ